สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโปรเกม sybway นะครับ นี่ครับ ให้คุณ โหลดแอปนี้นะครับ นี่ ที่เป็นรูปคนยิ้มนะครับ เข้าไป ให้คุณกดตัวเกมที่คุณเลื่อนนะครับผมแนะนำให้เป็นเกมที่ไม่ใช้เน็ตนะครับ นี่ครับ กดอันที่3นะครับนี่ แล้วก็กดไปครับแล้วก็กดอันที่3อีกทีนะครับ แล้วก็กดเลยครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมตัดตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้คุณกดทางด้านซ้ายนะครับ แล้วคุณกดไปที่ตัวไฟล์เลยนะครับคุณกดตรงกลาง แล้วมันจะบอกให้คุณยกถอนการติดตั้งนะครับคุณกดตกลงไป แล้วคุณก็ติดตั้งใหม่นะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วให้คุณกดเปิดเลย ให้คุณกดยกเลิกนะแล้วคุณใช้โปรแกรมอะไรนะครับ โปรแกรมที่ไว้ป้องกันนะครับให้คุณกดยกเลิก แล้วครับก็ให้เขาสอนเล่นใหม่เหมือนกันครับ กระโดดครับ สอนเล่นไปก่อนนะครับ เล่นซ้าย ขวา ขวาครับ ซ้าย อะไรครับ นี่ครับเป็นไง เนี่ยครับแล้วคุณก็กดออกเลย ให้คุณกด F ไปก่อนนะครับ แล้วคุณก็เข้ามาที่ shop นะครับ คุณเข้าไปกดที่ตัวเงิน นี่ครับ คุณกดตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าคุณไม่อยากกดซ้ำตรงนี้นะครับ กด yes ซ้ำตรงนี้ให้คุณกดตรงนี้นะครับ auto ครับ คุณกด yes แล้วคุณจะกดได้ตลอดเลยครับ แล้วให้เป็นเงินก็เหมือนกันนะครับ นี่กดนี้เหมือนกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย